รอเลยครับอ๋อรอผมเนี่ย โอเคครับรอแป๊บหนึ่งครับผมมาหยิบน้ำก่อน โอเคครับนี่ก็อยู่ใน Awesomenauts Platform วิธีการเล่น นะครับใน part ที่3นะครับ แล้วก็จะมาเข้าสู่ map เดิมนะครับ map ออซัน203 205นะครับในเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมได้ สอนการเล่น Octodad นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นคนที่เล่นไม่เป็นเยอะที่สุดนะครับคือ ตัวที่ นี่ครับตัวนี้ครับคนที่คนเล่นไม่เป็นเยอะที่สุดครับ ชุดที่เล่นง่ายที่สุดก็คือชุดนี้ครับ ชุดนี้ดียังไงยิงปืนได้จ้ะ โอเคครับผมก็รอแป๊บนึงครับเพราะชุดนี้นะครับเป็นชุด คนเล่นน้อยนะครับแต่เล่นง่ายเพราะเขาไม่รู้นะครับ ครับผมก็หลบๆไปหน่อยหลบๆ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 ตู้มนะครับทำไมถึงตอนแรก เริ่มต้นไม่ยิงปืนไม่ได้ทำไมเหรอ skill นี้ครับ งั้นยิงปืนได้แล้วยิงปืนได้แล้ว แล้วทำไมอะไรที่มันขึ้นอยู่ด้านบน นี่ครับสมมติ ซื้อนี้มา skill ที่คุณสามารถทำได้ครับ skill นี้ครับ นี่ครับสมมติผมยิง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 นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวเรา ตัวนี้ครับสามารถกระโดดสูงสุดได้3ขั้นนะครับถ้าคุณ up มาอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นกระโดดสูงสุดได้4ขั้นกันเลยทีเดียว นะครับตัวนี้ครับยิง damage ที่3ประมาณ3นะครับมีเทสด้วยเหรอมีเทสด้วยเหรอ ยิงประมาณ3นะครับผมยิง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  เข้าไปชาร์จนะครับมาใช้ปืนไม่ได้แล้ว stamina คุณไม่พอครับคุณต้องยิงยิงยิงหนีไปยิงยิงยิงหนีไปครับ เขาไปชาร์จครับ คุณก็ต้อง ตีตัวร้ายได้ครับสัก4ตัวครับสัก4ทีไม่ใช่4ตัว ครับ สัก4ทีครับคุณก็จะได้ปืนกลับมาใช้อีกทีครับ หรือคุณจะไปตีตัวกากาก็ได้ไปฟาร์ม item เอา คุณก็ตีตีตีไปครับเดี๋ยวคุณก็ได้กระสุนปืนกลับมาครับ อีกทีนึงกระสุนปืนมาแล้ว กระสุนปืนมีการจำกัดไหมไม่มีครับ ไม่เหมือนเทสครับ เทสมีกระสุนปืนจำกัดได้เหรอเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีครับ ทำไมเริ่มหมดเร็วจังนี่ครับ แล้วตัวนี้ครับเป็นอะไรที่น้อยมากครับ น้อยกว่าฟ็อกกี้ผมย้ำนะครับน้อยกว่าฟ็อกกี้ถือว่าขั้นถึงน้อยมากเลยทีเดียวนะครับน้อยมากนะ และตัวนี้ skill อันเนี้ยที่มันพุ่งเข้าไปชาร์จเนี่ย โดน damage เท่าไหร่เราราว30ครับ แล้วถ้าอัพไอชาร์จนั้นมา แล้วผมชาร์จไม่โดนผมจะทำยังไงไล่ตีครับ ไล่ตีไล่ตีครับ แล้วถ้าผมยิงเงี้ยแล้วเมื่อไหร่พวกมันจะตายครับ พยายามเข้าไปชาร์จแล้วก็ตีตีไปครับ เข้าไปชาร์จแล้วก็ตีตีไปครับเดี๋ยวมันพวกมันก็ตายครับพวกมันเนี่ยคุณ combo เนี้ยเนี่ยแล้วคุณก็เข้าไปตีตีตีนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณก็จะได้กลับมาครับ เป็นเฮเวนดอยโอ้ยเอ้ยติดไฟครับ เป็น trick ที่ง่ายๆครับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นสำหรับฟ็อกซี่ครับ ฟ็อกซี่อัพเลือดเต็มแล้วเยอะไหม ไม่เยอะครับไม่เยอะครับไม่เยอะเลย อัพเลือดเต็มก็เท่ากับโลซาอัพเลือด1แพ็คครับโลซาอัพเลือด1แพ็คเท่าไหร่มาดูกันครับ ประมาณโลซาอัพเลือด1แพ็คนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะครับ เพราะผมอัพแค่สองผมไม่อัพเลยอ่ะเอาง่ายๆครับ ผมก็ตบไปนั่นแหละนะ ตบไปตบตบไปตบตบไปตบตบไปเนี่ยปืนมาอะไรใช้แล้วเป็นไงเร็วไหมครับ มารอคอกดาวหน่อยครับ นี่ครับนี่ครับตบตบไปตบตบไป ตัวนี้ครับเล่นง่ายสุดแล้วแต่คนเขาไม่รู้ว่าเล่นยังไงนี่นะ ให้คุณ ตบตบตบ ตบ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 ยิงให้เห็นไหมครับแค่นี้ครับ คุณก็เทพแล้วสำหรับเล่นฟ็อกซี่มีแค่นี้นะครับสำหรับฟ็อกซี่ หรือยังไงตัวนี้มีสายเปล่าไม่มีครับ ตัวนี้ไม่มีสายเล่นได้ตามสบาย จะเล่นแนวไหนก็เรื่องของคุณนะครับถ้าคุณมาที่แนวนี้ครับคุณจะเป็นแบบดราก้อนบอลเลยทีเดียวดราก้อนบอลอัพเลยเต็ม อันนี้คืออะไร stun 1วิครับนี่ครับโลซาถ้าอันนี้มันน่าจะไม่ถึงโลซาอัพเลือด1แพ็คครับมันจะเลือดเต็มๆของโลซานะครับ
มากกว่านี้
เลือดน้อยมากครับเลือดน้อยมาก
น้อยกว่าลงสกาย
พอๆฟอกกี้ครับแต่ฟอกกี้เลือดเยอะกว่านี้ครับเพราะอัพสามมัน เนี่ยคุณก็ฟาร์มนะ
นี่อัพเต็มแล้วนะ
อัพเต็มแล้วอัพเต็มแล้วเดี๋ยวแค่นี้ครับ
ลงตานี้ถ้าอัพเต็มแล้วเลือดเท่าแคกเลยนะ
เริ่มเราแข็งตอนเริ่มนะครับสำหรับโลซาเขียวเห็นไหมทำไมตัวนี้มันไม่บิน ช่างมันนะผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคุณก็เก็บไปครับเก็บไปหรือคุณจะเก็บปืนไว้ยิงทีหลังหรือไม่คุณก็ จะใช้ปืนไปก่อนในการถ่วงเวลาก็ได้ครับเฮ้ยอย่า จีเซ่ หนีก่อนหนีก่อน อันนี้ครับคุณสามารถยิงเด้งได้ครับเหมือนโคตรเทพอ่ะ อ้าวไม่โดนคุณก็ตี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  ตัวนี้มันจะเป็นตีช้าตีมาใช่ไหมครับนี่ครับคุณก็ได้ยิงอีกแล้วกลับมายิงอีกแล้วอย่างกลับมาเป็นเมฟอีกแล้ว เมฟเมฟเมฟช้าใส่ นะครับ เล่นไม่ยากครับถ้าคุณเล่นเป็นก็พอนะครับ ขอให้คุณเล่นเป็นเพียงพอแล้ว และอาวุธชิ้นต่อไปก็คือ ชิ้นนี้ครับ damage บวก 5% นะครับ ต่อไปก็ stun ต่อ เพื่อทำให้คนกลายเป็นสายชาร์จเต็มตัวครับ อ้าวไหนมาบอกมันไม่มีฮะไหนมาบอกมันไม่มีสาย ไอสายชาร์จนี่คือนี่ครับ สายชาร์จแบตสายชาร์จแบตขอบถุยไม่ใช่ สายชาร์จนี่คือนี่ครับ สมมติผมจะชาร์จมัน ผมจะเป็นต้องมีสายครับ แล้วก็ปลั๊กไฟที่บ้าน เอ้ยไม่ใช่มันคนละปลั๊กกัน เอ้ยก็ถูกแล้วนี่โอเคครับสำหรับสายชาร์จนะครับ จริงๆผมบอกไม่มีสายนะ สายชาร์จนี้นะครับ คือ คุณต้องมีแบตเตอรี่ เอ้ยพูดสายชาร์จไม่ใช่หรอก มันจริงๆมันไม่มีสายหรอกครับไอ้ที่ผมพูดสายชาร์จคือ แบตเตอรี่แบตคอมผมจะหมดนะครับผมแล้วผมก็ขี้เกียจไปชาร์จ นะ
ไม่ช้าเหรอ
ชาร์จนี่มา
โอ้
ครับสำหรับอันนี้นะครับ คุณจะสามารถตี stun นะครับ ตี stun ยิงแบบช้าเข้าไป stun นะครับ กดที่ขวาแล้วจะ stun นะครับ แต่ไม่ใช่กับป้อมมาป้อมแม่ง stun ไม่ได้โคตรโกงอ่ะ จะป้อม stun ได้นี่ชนะไปนานแล้ว ครับ ยิงครับยิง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  ยิงมายิงแต่จอกอสองครับเนี่ยพอยิงเสร็จใช่ไหมครับ ตั้งหลักครับ ถอยตั้งหลัก ยิงต้านครับ ยิงให้มันเด้ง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 คุณจะไม่เสียเลือดมากครับ ยิงเลยครับ ส่วน skill ที่มันยิงเป็นพลังขึ้นเต่า ผมจะเอามา combo กับที่ปืนได้ไหมยากครับ คุณต้องเอามา combo กับ skill 2ครับ เพราะ มันจะใช้ stamina ของเราเหมือนกันครับ skill นี้ทำ damage กับป้อมได้ไหมไม่ได้ครับ ผมนี่ผมทำให้ดูแล้วครับเมื่อกี้ ไม่สามารถทำ damage กับป้อมได้ อ้าวอย่างนี้ก็สวัสดีครับถ้าผมเข้าไปชาร์จโดยที่ผมไม่รู้ ก็ผมถึงทำคลิปมันให้รู้ไงว่ามันเจาะป้อมไม่ได้ไง โง่ย
คุณกฤษช่วยอ้วนด้วยได้ไหมคะ ถือว่าอ้วน
ต่อไป ผมจะมา นี่ครับ damage เพิ่มขึ้น 5%จากนั้น อันนี้คืออะไรครับพี่ อันนี้คืออะไร
คุณกฤษบอกว่าจะช่วย
เวลาลด2วิครับ อันนี้คืออะไร มาด่วน reload charge คือคุณชาร์จแรงขึ้นครับหรือว่าเป็นคุณแบบ มีพลัง stun แล้วต้องการชาร์จแบบโหดๆแบบ ชาร์จแล้วทำให้ตัวเองอ่ะ มี stamina ขึ้นด้วยความรวดเร็วเห็นไหมครับ stamina ผมเต็มอีกแล้วนั่นแหละครับเห็นไหม stamina เต็มฟันฟันฟัน เพิ่ม stamina ทีละ10 10 10 10 10อย่างนี้ก็คุ้มนะครับในการที่จะ ที่แต่ละตัวอย่างนี้ก็ด้วยความรวดเร็วได้ครับ ในการ มันจะเก็บ stamina บางครั้งมีโอกาสสุ่มได้ stamina ถึง3เซตกันเลยนะ3เซต3เซต คุณก็ฟันเล่นๆนะฟันดูว่าฟัน ไปเก็บ item ไปโอ้ยโอ้ยมันมีจุดฟาร์มอ่ะ นี่เห็นไหมคุณก็สามารถชาร์จในระยะสั้นๆได้ครับโดยการใช้ โอ้ย backside นะครับผมก็กลับมา heal แป๊บนะครับ กลับมา heal เสร็จ เห็นด้านบนนะครับด้านบนมีกันหน้า เจาะมาได้แล้วช่างมัน เจาะมันไม่ได้เลย มัวแต่แคชโชว์ สีกันหน้าก็ แล้วก็ ฉาบฉาบฉาบเห็นไหมครับเพิ่มคุณด้วยความรวดเร็ว ไอ้เจ้าไม้ตรงกันหน้าเสงเสงเสงมันเยอะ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  โอ้เยอะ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  ให้เบนำหน้าที่ก่อนนะครับโอเค warp กลับไปก่อน แล้วก็อันนี้ damage 20% นี่ครับ บู๊เลย แพ้ไม่แพ้ไม่รู้ ชาร์จไปก่อนเพื่อความรวดเร็ว นะครับ บวกแม่งเลย ตบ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 เรียบร้อยเต็ม จัดจัดไปจัดจัดจัด โหดใช่ไหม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  โหดใช่ไหมโหดใช่ไหม ใช่ปะ เฉือนเฉือน ไม่กลัวเว้ยนะมันไม่กล้านี่หว่า ชิงขึ้นบนก่อนนะ อ้าวลงล่างลงล่างนี้สวยครับ อะไรวะ ลีออนนี่เป็นตัวที่เก็บคิวยากนอกจาก sniper ทุยคนละเกม โอเคครับก็เก็บได้เป็นตัวที่6ในเกม โอ้ยโดนเก็บหมดเลยทีมเรา จะกาไปไหน อ่ะหนีมาได้อ่ะเปิดเลยนี่ครับ นะครับไปหาจุดเหมาะๆเก็บกันดีกว่า นี่แล้วนี่พลังขึ้นเต่านี่เข้าไปชาร์จต่ออีก มาวะมาวะนี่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  นี่พลังขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่าคุณแล้วทำอะไรแบบทำไมจะสตันไหมครับพี่ ไม่ครับไม่สตันครับย้ำว่าไม่สตัน เอาเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน แรงไม่พอจะเก็บปืน ต้องเก็บ โดรนก่อนนะถึงจะเก็บปืนถึงจะใช้ปืนได้ ยิงไป stamina หมดชาร์จ ผมมันชาร์จแล้วก็ มันชาร์จก็ยิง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  พยายามป้องกันโดรนให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ผมคงจะป้องกันไม่ได้ยิงอีกที ตัน เฮ้ยเงินตก ยิงยิงลงยิงลงยิงลง ครับ ยิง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  ยิงยิง ไอ้สโลว์เลน ไอ้ ตีแม่งเนี่ยเอ้าเอาไป เอามา เอามา ผมชอบบูเงี้ยครับ ชอบบูเงี้ยนะครับสำหรับตัวนี้ ชอบบูเงี้ยแหละ จะปล่อยมันจ่อๆไปครับผมสอนเฉยๆว่าตัวนี้ควร up skill ยังไง โอ้โหอันนี้ทำไม่ได้นะ เสืออัพอยู่อ๋อติดไกลหน่อย จอดดีวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเคาะนั่นแหละ ปล่อยไปครับไอตัวนั้นไม่กะมันอ่อนอยู่เลยฮะ ยิงอย่างนี้ไปเลยเนี่ยเปิดไปเปิดไปเนี่ยตัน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 หมดตันหมดตันหมด ตัน ไม่ตันลีออนไม่ตันลีออนไม่ตัน ยิงฟรีเดี๋ยววะลีออนไม่ตันอ่ะ ลีออนทำไมถึงผมต้องให้ลีออนตันลีออนแม่งเก่งสุดแล้วครับ ลีออนแม่งเป็นตัวที่เกรียนที่สุดแล้ว เย้จะถึงเวลามาเวลา perfect charge เกม kill your friend อย่าทำอะไร friendly ทำอะไร friendly เลย โอ้ my god ขึ้นไม่ถึงกระโดดไม่ถึง โอ้ my god โอ้ my god ขึ้นถึงแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ทำบ้าอย่างอื่นบ้างดิวะ ไม่ทำเลยเว้ย โอเคมาแล้ว สาวน้อย ไอ้วะยิงแม่งอ้าวอ้าวอ้าวถึงกับเกาะแตกกันเลยทีเดียว ตันตันตัน ปล่อยไปครับปล่อยไป โอ้ยกลับรับอีกแล้ว และเลือดจะหมดด้วย ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เล่นได้ไม่ยากไม่ง่าย คือคุณต้องมีฝีมือขนาดผมเล่นขนาดนี้เล่น Awesomenauts มาเกือบปียังเล่นไม่เก่งขนาดนี้เลย เล่นโคตรยากตัวนี้นะครับ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย13 นาทีแล้วในเกมเนี่ย นาน ไปเบอร์อะ อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยกินก่อน ไปอะยิง ยิงอัดปืนนะถ้าศัตรูตามคุณมา ยิง
เจออย่างหูฟังอ่ะ
ยิง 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 ไม่ไหวแล้ว ศัตรูหนีงี้ครับ เพิ่มน้ำใจนักกีฬา ตีตัวเล็กก่อน อ้าวก่อแตกแล้ว เก็บง่ายแล้ว เก็บง่ายแล้วก่อแตก อันนี้ไม่ง่ายแล้ว อึ๊บ ยิงไป ก่อแตกเก็บง่ายแล้วแต่ยังไงก็ยากอยู่ดิ เอาไว้ เฮ้ยอย่าตัน โอ้ย ว่ามีลางว่าจะแพ้สำหรับการเล่นฟ็อกซี่ เฮ้ย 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 ติด ไปเลย สุขภาพจะแพ้แล้วครับ มันไม่เจาะเลย มันไม่เจาะเลยสำหรับพวกบอทพวกนี้ ถือว่าไอ้กาน่านี่มันจะทำให้ทีมเราแพ้ได้ง่ายๆนะ เพราะกาน่า เป็นตัวสร้างฟอร์มที่ดีนะครับ ไม่เหลือบอทให้เก็บแล้ว โอ้แล้ว ผมจะไม่เหลือบอร์ดได้เก็บแล้ว ผมไม่เหลือบอร์ดได้เก็บแล้ว เออเหมือนกันวะ ยิงไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ไม่ทันแล้ว เก็บฟาร์ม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 ยิง ก่อแตก สวยแล้วอ้าวสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสำหรับลีออนสวยแล้ว ปั๊ม ไม่โดนไม่โดนใครเลยยิง ก่อแตกแล้วลีออนตายลีออนตายลีออนตาย แล้วตาย โอ้ย โอ้ย อัพเต็มแล้ว จะแพ้แน่นอนครับไม่ต้องสงสัย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเยอะขนาดนี้มันกระโดดไม่ขึ้น เอาเยอะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยใจ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again yesterday.